คนวันพฤหัสเจ้าขา สิบหก กรกฎาคมนะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ คนวันพฤหัส อันนี้เป็นการดูภาพรวมเนาะ สิบห้า วันนี้นะคะ คนวันพฤหัสนะคะ ให้ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ ของตัวเอง อยากให้รู้สึกว่าเวลาจะขึ้นต้นจะผลิตคำพูดใช้อะไรไม่ว่าในครอบครัว แล้วก็ในที่ทำงาน ถ้าเรารู้สึกตุยอยู่อะ นึกว่าอยู่ในอารมณ์ตุยตุยอะ มี emotion แบบ พร้อมแบบสวิงฟาดงวงฟาดงาอะไรอย่างเงี้ย ถ้า เราใช้คำพูดนั้นไป เราจะต้องไม่เสียใจนะคะ ก็เลยอยากให้มีสติก่อนที่เราจะพูดนะคะ มาถึงเรื่องการเงินการทอง ช่วงนี้ ก็บอกว่า ถ้าคนวันพฤหัสนะคะ ใช้สอยตามสภาวะกินอยู่อย่างที่ควรจะเป็น ปัญหาเรื่องการเงินการทองมันจะไม่สะดุดเลย แต่ถ้าหากคุณมีเกณฑ์การที่จะต้องใช้ ที่มันยังไม่สมควรนะคะ ก็ ก็ ก็จะมีหนี้มีสินซึ่งจะทำให้คุณเดือดร้อน ได้เลยนะคะ เตือนคนวันพฤหัสให้ระวังเรื่องการต้องซ่อมบ้านเกี่ยวกับระบบน้ำรั่วและหลังคารั่วไฟด้วยนะคะ ทั้งสามอย่างเลย ให้เตรียมงบค่าใช้จ่ายไว้แล้วค่อยๆซ่อมนะคะ ที่สำคัญถ้าคุณหาช่างซ่อมได้แล้วตกลงเรื่องราคากับวัสดุให้ดี ไม่งั้นคุณอาจจะโดนเหมือนแบบเรียกราคาโอเวอร์ไปหาคนมาเปรียบเทียบดีๆก่อนนะคะ มาถึงเรื่องการงานอาชีพของคนวันพฤหัสแล้วนะคะสำหรับน้องๆนะคะ ใครก็ตามที่การทำงานอยู่ในองค์กรแล้วเกิดวันพฤหัสเนี่ย ช่วงนี้เป็นการเริ่มตาเริ่มต้น นะคะทำอะไร ใหม่ๆให้กับตัวเอง อาจจะมีการวางใจใหม่ๆ ได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วมันรู้สึก enjoy แต่ก็ต้องมีอย่างหนึ่งว่าคุณอาจจะต้องโดนเหมือนแบบ คนพูดถึงคุณ ในในอีกด้านหนึ่งอะค่ะ ที่มันไม่ค่อยน่ารัก มันไม่เป็นความจริงอะนึกออกไหมจากคนที่คุณเคยคบด้วย จากคนที่คุณเคยสนิท เอออาจจะเป็นคนในองค์กรที่คุณรู้สึกว่าแบบเอ้ยคนนี้เขาเคยสนิทกับฉัน เรียกฉันว่าเพื่อนแล้ว ทำไมทำกับฉันอย่างเงี้ย คุณก็เลยเกิดอารมณ์แบบน้อยน้อยน้อยใจอยู่ สำหรับพนักงานในองค์กรนะคะสำหรับเจ้าของกิจการเองก็ตามนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดเจ้าของกิจการเปิดเกิดวันพฤหัสเอง แล้วในองค์กรนะคะ อันนี้ดูภาพรวมนะ ก็ต้องระวังเรื่องสต็อกนะคะ กับเรื่องบัญชี รวมถึง เวลาทำงานของน้องๆด้วย แล้วถ้าหากใครเกิดวันพฤหัสแล้วทำงานเกี่ยวกับการบริการ ให้ดูแลอบรมเกี่ยวกับน้องๆ งานบริการไหม งานบริการต่างๆ ระวังต้องเตือนน้องๆ เรื่องการใช้คำพูด ไม่งั้นคุณต้องมาแก้ไข ออก ทางสื่อโซเชียลในอนาคตซึ่งมันก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ฉะนั้นคนวันพฤหัสต้องระวังด้วยนะคะ เรื่องน้องๆในองค์กรนะคะที่การสื่อสารอาจจะแบบมีอารมณ์แล้วไปฟาดใส่ลูกค้าถ้าหากคุณทำงานบริการอยู่นะคะมาถึงเรื่องคุณพ่อคุณแม่สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะคุณพ่อคุณแม่ช่วงนี้ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ของคนที่เกิดวันพฤหัสทำงานอยู่เอง ตอนนี้ พี่ฝนห่วงเรื่องอัตราการเต้นของหัวใจหัวใจเต้นผิดจังหวะข้อที่หนึ่ง ข้อสอง ให้ระวังเกี่ยวกับสายตานะคะกลัวว่าสายตาอาจจะพร่ามัว มองไม่ชัด ถ้าอายุมากหน่อยก็ต้องตรวจเช็คต้อกระจกได้แล้วนะคะ ต้องดูแลสุขภาพท่านให้ดี จะได้ไม่มีคำว่ารู้อย่างนี้ไปเช็คมาตั้งนานแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวนี้มันก็มี เอ่อ อาจจะเป็นสปสช.อะไรอย่างเงี้ยลองไปใช้ตรงนั้นดูได้เลยนะคะสำหรับคนที่แบบเอ้ยมันเป็นค่าใช้จ่ายเดี๋ยวนี้คุณภาพของของรัฐก็ไปใช้ได้เช่นกันมาถึงคนที่มีคู่อยู่แล้วชีวิตคู่เป็นอย่างไรบ้างคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คนมีคู่อยู่แล้วช่วงเนี้ยจะเกิดแบบ คือไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกัน พออยู่ด้วยกันก็ไม่คุยกัน มีเวลาก็น้อยอยู่แล้วพออยู่ด้วยกันดันไม่คุยกันพอคุยกันอีกทีก็ดันคุยกันคนละความเข้าใจคนละภาษา อาจจะมีงอน งอนงอนกันน่ะนะคะแต่สามารถปรับความเข้าใจกันได้ถ้าคิดว่าคู่ชีวิตของคุณเป็นแรงบันดาลใจทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ยอย่างน้อยยังมีใครสักคนอยู่ข้างตัวแนะนำคนวันพฤหัสนะคะ คุยกันดีๆจะน่ารักกับชีวิตมากกว่าแต่ถ้าหากในเนี้ย กล่าวว่าถ้าเกิดว่าคู่ของคุณรู้สึกปิดบังซ่อนเร้นหรือคุณรู้สึก อะไรแปลกๆเอ๊ะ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  ไม่ว่าเรื่องเงินหรือเรื่องอะไร อย่าให้เวลามันล่วงเลยไป คุยกันดีกว่า นะคะว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ ลอง ลองคุยทบทวนกันดูและอีกเรื่องนึงก็คืออ๋อเรื่องชู้สาวไม่มีแล้วค่ะ แต่มันดันมีปัญหาเรื่องหนี้สินอาจจะไปสร้างหนี้สร้างสินอย่างเงี้ยตรวจสอบ การเงินของคู่ของเราให้ดีก่อนนะคะสำหรับคนมีคู่แล้วส่วนอย่างคนยังไม่มีคู่คนโสดจะเจอไหม เอ่อมีคนเข้ามานะคะมีทั้งเข้ามาแล้วหายเฉยก็มีคุยคุยอยู่แล้วหายไปเฉยๆเคยไปทานข้าวแล้วนะคะพี่ฝนเขาหายไปค่ะ ต้องรอเขาไหมคะ เออเขาไม่ต้องรอค่ะ เราเปิดโอกาสให้ตัวเองดีกว่าค่ะ เห็นเราเป็นอะไรถ้าเขาหายไปแสดงว่าเขาไม่ให้เกียรติเรา เราควรต้องให้เกียรติตัวเองก่อนนะคะสำหรับคนที่ เคยคุยแล้วหายไป แต่สำหรับคนที่ยังไม่มีเข้ามาเลยยังไม่หวนจะมีไหมอ่ะเธอนึกออกปะมีค่ะ มีคนที่มาจากแดนไกล อาจจะเป็นคนผิวคล้ำๆ แล้วก็รู้จักกันโดยทางสื่อโซเชียลเนี่ยนะคะ แต่รู้สึกยังไม่ชัดเจนอะไรมาก นะคะ ใช้เวลาก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ คนวันพฤหัส สำหรับเรื่องสุขภาพร่างกายนั้น ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้ระวังเรื่องโลหิตจาง แล้วก็ ในช่วงนี้โลหิตจางพี่ฝนแล้วทำยังไงอ่ะ ลองไปปรึกษาแพทย์ดูมันจะมีวิตามินบางตัวนะคะ เช่นเดี๋ยวคุณกินปลาเล็กปลาน้อยบำรุงโลหิตได้ น้ำมัน น้ำมันตับปลาทานได้นะคะ เพื่อบำรุงร่างกาย แล้วก็ ในช่วงเวลาเนี้ย ถ้าเกิดว่ารู้สึกคุยกับใครแล้วปลอดภัย คนนั้นไม่ทำร้ายคุณแน่ๆ คุณเลือกที่จะคุยได้ อย่าหวาดระแวงจนไม่คุยอะไร เดี๋ยวจะกลายเป็น นั่งซึมๆเหมือนนึกออกว่าพี่ฝนก็เป็นห่วงเนาะ ลองหากัลยาณมิตรที่ดีๆ แล้วพูดคุยกันดูนะคะ แล้วก็หวังว่าคนวันพฤหัสจะ คุ้มครองตัวเองโดยใช้หลักศีลธรรม แล้วก็ความที่เราเราทุกคนอยากเป็นคนดีทั้งหมดค่ะ แต่ก็ต้องระวังหลังให้ดีด้วยเช่นกันนะคะ คนวันพฤหัส